ตอนนี้เราอยู่ที่แสนสิริ
Sansiri Backyard
ตอนนี้โดนไก่ลุม
เยอะแยะหมดเลย 100% เลย แล้ววันนี้นะคะนาวกับพี่เพลงจะมาบอก 5 ข้อที่ใครหลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับ Sansiri Backyard ค่ะ
แล้วเรื่องแรกที่จะมาบอกก็คือบนพื้นที่ 15 ไร่แห่งนี้เนี่ยมีทั้งผักผลไม้และทุกอย่างเนี่ยเป็นผักผลไม้ปลอดสารพิษแบบ 100% ไม่มีสารเคมีตกค้างเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเราไปดูกันเลย
เราที่เรากล้าบอกว่าเราเป็นผักผลไม้ปลอดสารพิษ 100% เนี่ยเพราะว่าเราได้รับคำแนะนำแล้วก็ได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือไร่กำนันจุนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งไร่กำนันจูนที่แห่งนี้นะคะ เรื่องการดูแลผักปลอดสารพิษ แล้วก็ผักออร์แกนิก มั่นใจได้เลยว่าผักที่เราทานเนี่ยปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วไม่ใช่เฉพาะผักผลไม้นะคะที่นี่เขายังมีเลี้ยงสัตว์ด้วยซึ่งเขาเลี้ยงแบบออร์แกนิกค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพลงพาไปดูตรงนู้นเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าใครจะมา Sansiri Backyard นะคะ ก็เพียง search คำว่า Sansiri Backyard T77 แค่นี้ก็ขึ้นแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่เล้าไก่แล้วค่ะซึ่งแม่ไก่ที่เขาเลี้ยงเนี่ยเป็นแม่ไก่อารมณ์ดีเขาเป็นน้องไก่พันธุ์ที่มีความสุขที่สุดในโลก
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ก็เข้ามาดูไก่ในนี้กันเลยนะคะ เราจะมาดูว่าแม่ไก่อารมณ์ดีแบบไหน
เนี่ยเราสามารถจับเขาได้เลยเขาจะไม่ดุเราเลยไม่จิกเรานะคะ
ใช่แล้วไก่ที่นี่นะคะ แม่ไก่เนี่ยกินอาหารที่เป็นออร์แกนิกด้วย
ใช่ก็เลยจะออกไข่ออกมาให้เรียกว่าเป็นไข่ออร์แกนิกแล้วก็อย่างที่บอกว่าลูกบ้านหรือว่าบุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาเก็บไข่ได้ด้วยนะคะ
ใช่ เรามาพูดถึงเรื่องที่2ที่มีคน inbox แล้วก็ถามเรามาเยอะมากจริงๆว่า Sansiri Backyard เนี่ยเข้าได้ทุกคนไหม แล้วเป็นลูกบ้านแสนสิริอย่างเดียวหรือเปล่าที่เข้าได้ ขอตอบตรงนี้เลยค่ะว่าเข้าได้ทุกคนค่ะ
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญนะคะเข้าฟรีด้วยค่ะไม่มีค่าเข้านะคะเราจะเข้ามาในนี้เรามีอะไรให้ทำบ้างอย่างแรกเลยเราสามารถมาเดินเก็บผักเก็บไข่นะคะได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วอย่างหนึ่งที่เราชอบมากคาเฟ่
ใช่มีคาเฟ่ทำให้เราได้กินอาหารจากผักจากแปลงที่เรามาเก็บไว้ด้วยนะ
ใช่เขาเรียกว่าเป็นแบบ Farm to Table เลยนะคะคอนเซปต์ของคาเฟ่เนี้ยคือเป็น Healthylicious ค่ะคือสุขภาพดีด้วยอร่อยด้วยเดี๋ยวเราก็จะแอบไปชิมกันสักหน่อย
ใช่ค่ะ เรื่องที่ 3 นะคะที่ใครหลายคนยังไม่รู้ค่ะว่าที่นี่นะคะเป็นแหล่งช้อปปิ้งชั้นดีสำหรับคุณแม่บ้านสำหรับคุณพ่อบ้านรวมไปถึงวัยรุ่นอย่างเราค่ะ
ที่สำคัญเขาให้บริการ 2 รูปแบบเลย
ใช่แล้วค่ะรูปแบบแรกนะคะสามารถเข้ามาซื้อได้ที่ช็อปเลยค่ะรูปแบบที่2นะคะเป็นเรื่อง Delivery ค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ สามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลย โดยเฉพาะใครที่อยู่ใน community T77 แห่งนี้นะคะ ส่งฟรีถึงบ้านด้วยค่ะ
เรื่องที่4นะคะที่หลายคนยังไม่รู้ที่นี่นอกจากจะเป็นฟาร์มผักกลางใจเมืองแล้วนะคะยังเป็นแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้โรงเรียนหรือว่าองค์กรต่างๆนะคะ สามารถส่งบุคลากรหรือว่าส่งนักเรียนเข้ามาเรียนรู้ได้โดยตรง ได้ปฏิบัติจริงด้วยกับผู้เชี่ยวชาญ
ใช่แล้วนี่แบบนี้เลย
นี่ได้ลงต้นกล้าแบบนี้เลยนะคะ แถมปลูกเสร็จแล้วก็เอากลับบ้านไปได้ด้วย
ใช่เรียกว่าได้ความรู้แล้วก็ได้ต้นไม้กลับไปปลูกที่บ้านด้วยนะคะ เรื่องที่ 5 นะคะ Sansiri Backyard ไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวนะคะเรายังมีที่หัวหินด้วยค่ะก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็เก็บผักแบบนี้ได้เลยสามารถเข้าไปได้ทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วสำหรับลูกบ้านแสนสิริถ้าเกิดว่าดูอยู่นะคะ รอได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้แสนสิริเขากำลังทำ backyard ในพื้นที่ส่วนกลางของโครงการของท่านให้มากถึง 165 ที่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็สามารถไปเก็บผักเพื่อมาปรุงอาหารแบบนี้ได้เลยนะคะวันนี้เราสองคนก็บอกเรื่องราวทั้ง 5 เรื่องเกี่ยวกับ Sansiri Backyard ไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครเนี่ยอยากที่จะมาเรียนเชิญได้เลยนะคะ Sansiri Backyard ที่ T77 แล้วก็ที่ Sansiri Backyard หัวหินนั่นเองค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย